สวัสดีครับผมชื่อภูมิครับชื่อจริงชื่อธนวิทย์ วัฒนานิพงศ์ตอนนี้อยู่ปีที่3ครับกำลังขึ้นปี4เรียนอยู่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ฝึกงานตำแหน่งผู้ช่วยที่ปรึกษาทางการเงินครับ คาดหวังว่าจะได้ประสบการณ์ทำงานจริงครับแล้วก็ได้ลองเจอลูกค้าจริงๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ SME แล้วก็สามารถเอาความรู้ที่เรียนมาครับมาประยุกต์ใช้ได้ครับ อย่างแรกนะครับคือได้ประสบการณ์ครับการที่ได้เจอลูกค้าจริงๆได้ลองเข้าไปนั่งฟังว่าการปรึกษาต้องคุยเรื่องอะไรบ้างครับแล้วก็ดูมุมมองของผู้ประกอบการ SME ครับว่าเขามองยังไงเกี่ยวกับการทำธุรกิจของเขาและเขาต้องการปรึกษาเรื่องอะไรครับอย่างที่สองครับก็คือความรู้ครับการฝึกงานครับก็จะได้ความรู้ทางด้านบัญชีภาษีแล้วก็การเงินครับบัญชีก็ได้รู้การวางระบบบัญชีมากขึ้นการลงบัญชีที่ดีต้องเป็นยังไงแล้วก็ภาษีก็คือได้รู้ว่าภาษีนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากที่ธุรกิจจะต้องเจอนะครับมีการลดหย่อนภาษียังไงบ้างครับแล้วก็การเงินครับก็คือเราจะต้องรู้ว่าธุรกิจเนี่ยต้องวางแผนการเงินยังไงบ้างครับในชีวิตจริงครับ สำหรับคนที่อยากจะได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะครับจากการทำงานจริงๆแล้วก็ได้ความรู้จริงๆนะครับที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ต่อยอดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้เกี่ยวกับธุรกิจนะครับแล้วก็บัญชีภาษีการเงินนะครับทุกอย่างสำคัญมากนะครับทุกความรู้นะครับที่ได้จากที่นี่สามารถนำไปต่อยอดได้แน่นอนครับ ได้ความรู้ครับ